อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ
เว็บไซต์ของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ AFC ออกมาเผยบทสัมภาษณ์ของเหงียนกวงไฮกองกลางตัวเก่งทีมชาติเวียดนามและสโมสรฟุตบอลฮานอยถึงการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรวมไปถึงการแข่งขันรอบคัดเลือกเอเชียนคัพ 2023 ซึ่งทั้งสองรายการใช้การคัดเลือกที่สัมพันธ์กันในรอบนี้ของฟุตบอลโลกในการเฟ้นหา 12 ทีมไปแข่งขันรอบสุดท้ายเอเชียนคัพ 2023 ที่ประเทศจีนแบบอัตโนมัติหากว่าสามารถผ่านเข้ารอบ 12 ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลก 2022 โซนเอเชียได้ โดยกองกลางทีมชาติเวียดนามเผยว่าหลังจากการแข่งขันแต่ละครั้งตัวเขามักจะทบทวนสิ่งที่ได้รับความสำเร็จมีสิ่งได้เรียนรู้มากมายรวมไปถึงแรงจูงใจ พร้อมที่จะทำผลงานให้ดีขึ้นในทัวร์นาเมนต์ต่อๆไป โดยส่วนตัวแล้วรู้สึกมั่นใจมากขึ้นตั้งแต่การแข่งขันฟุตบอล 23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2018 ที่ประเทศจีนเชื่ออย่างแท้จริงว่าฟุตบอลเวียดนามไม่ได้ด้อยกว่าใครทีมกำลังปิดช่องว่างกับการเล่นทีมชั้นนำของเอเชียแน่นอนว่าผู้เล่นเวียดนามยุคนี้มีความสามารถในการนำพาประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปสู่ระดับที่ดีขึ้นในทวีป โดยสถานการณ์ของกลุ่ม G เวียดนามอันดับ 1 ลงเล่น 5 นัดมี 11 แต้ม มาเลเซียอันดับ 2 5 นัดมี 9 แต้ม ไทยอันดับ 3 ลงเล่น 5 นัดมี 8 แต้ม UAE อันดับ 4 ลงเล่น 4 นัดมี 6 แต้ม และอินโดนีเซียลงเล่น 5 นัดอย่างไม่มีแต้ม สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกับสมาคมฟุตบอลสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศรวมถึงร่วมกันสนับสนุนและผลักดันความสำเร็จในกีฬาฟุตบอลของทั้งสองชาติ พันตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเป็นตัวแทนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันระหว่างสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยและสมาคมฟุตบอล UAE โดยมีชีคราชิด ฮูเมด อันนูไอมีนายกสมาคมฟุตบอลสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นผู้ลงนามผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยได้บันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรและการเก็บตัวของทีมชาติไทยทั้งชายและหญิงพร้อมทั้งข้อตกลงในการร่วมมือกันพัฒนาและแลกเปลี่ยนความรู้บุคลากรด้านวิทยาศาสตร์การกีฬารวมถึงเวชศาสตร์การกีฬา นอกจากนี้ยังให้ความร่วมมือในเรื่องของการพัฒนากีฬาฟุตบอลในระดับเยาวชนการก่อสร้างสาธารณูปโภคสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลและขอความร่วมมือด้านการจัดอบรมสำหรับผู้ฝึกสอนผู้ตัดสินและการใช้ Video Assistant Referee หรือ VAR ทัพดาวทองปฏิเสธเลื่อนการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกลุ่ม G แม้ชาติอื่นจะเห็นชอบให้มีการเลื่อนออกไปก่อนจากสถานการณ์ระบาดของโควิด -19 ที่ยังไม่นิ่งก็ตาม ทีมชาติเวียดนามปฏิเสธที่จะให้การแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G เลื่อนการแข่งขันที่มีอยู่เดิมเดือนมีนาคมนี้ไปในช่วงเดือนมิถุนายนทั้งที่ชาติอื่นในกลุ่มได้เห็นชอบที่จะให้เลื่อนการแข่งขันออกไป โดยสหพันธ์ฟุตบอลมาเลเซียกล่าวว่าการเจรจากับทีมจ่าฝูงของกลุ่มอย่างเวียดนามให้เปลี่ยนใจเพราะหลายประเทศกำลังประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จนทำให้ลีกในประเทศเตะไม่ได้รวมถึงเวียดนามที่ต้องเลื่อนไปกว่า 2 เดือน สจวต ลามาลินกัน เลขาธิการทั่วไปสมาพันธ์ฟุตบอลมาเลเซียกล่าวว่ามาเลเซียมีโปรแกรมจะไปเยือน UAE ในวันที่ 23 มีนาหลังจากนั้น 5 วันจะลงเล่นในบ้านเจอกับเวียดนามและเกมสุดท้ายในเดือนมิถุนาจะออกไปเยือนไทย ซึ่งในเดือนมีนาคมเวียดนามมีเตะแค่เกมเดียวกับมาเลเซียส่วนที่เหลืออีก 2 นัดกับ UAE และอินโดนีเซียจะเตะในเดือนมิถุนายนโดยพวกเขาต้องการอีก 7 คะแนนก็จะเข้ารอบซึ่งส่วนตัวก็อยากให้พวกเขาเข้าใจสถานการณ์การแพร่ระบาดในมาเลเซียด้วยว่าหนักแค่ไหนเดือนมกราคมมีผู้ป่วยใหม่มากกว่า 3,000 คนและอยากให้มองถึงเรื่องสุขภาพของนักกีฬาเป็นหลัก กุนซือเลสเตอร์พูดถึงเกมล่าสุดของธนวัฒน์ในเกมดวลกับเอเวอร์ตัน เลสเตอร์ซิตี้ชุด U23 ปีลงสนามนัดล่าสุดพลาดท่าพ่ายกับเอเวอร์ตันไป 2-4 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 โดยเกมนี้ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรถูกส่งลงตัวจริงในตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์ตัวทำเกม ล่าสุดสตีฟ บีเกิลโฮเฮดโค้ชของเลสเตอร์ซิตี้ มองว่าทีมมีการเล่นเหมือนทีมชุดใหญ่รับแข็งแกร่งสวนกลับรวดเร็วมีการครองเกมที่เหนือกว่าแต่ขาดเรื่องการจบสกอร์ที่เฉียบคมเท่านั้น พวกเราเล่นกันได้ดีในช่วงออกสตาร์ทครึ่งแรกแต่เราทำได้ดีแค่ในแดนของเราส่วนเกมรุกในแดนของคู่แข่งเรายังขาดไอเดียและการผ่านบอลที่ดีพอ เรายังสร้างโอกาสทำประตูได้น้อยเกินไปแม้เราจะครองบอลได้มากกว่าผมยังไม่ค่อยพอใจกับเกมรับเวลาที่ถูกโต้กลับเร็ว เอเวอร์ตันเล่นในจังหวะสวนกลับได้ดีมาก พวกเขาเล่นเหมือนกับทีมชุดใหญ่พวกเขาเกมรับแข็งแกร่งสวนกลับรวดเร็วเมื่อคุณเล่นแบบนั้นคุณต้องมีการจบสกอร์ที่เฉียบคมและเอเวอร์ตันทำได้แบบนั้น พวกเขาออกแรงเพียงเล็กน้อยกับประตูที่ได้จากเราในขณะที่เราต้องทำงานกันอย่างหนัก ถ้าคุณดูสถิติในครึ่งหลังกับจังหวะเซฟประตูของพวกเขาเราไม่สมควรเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในเกมนี้ถ้ามองไปที่ภาพรวมของเกมเราควรจะได้ผลเสมอแต่นั่นจะเป็นการปกปิดความผิดพลาดในเกมรับที่เราทำเอาไว้ในเกมนี้ หลังจากเบนจามิน เจมส์เดวิสแนวรุกดีกรีทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีต่อสัญญากับฟูแล่มออกไปเป็นเวลา 2 ปีโดยตั้งเป้าที่จะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของสโมสร ซึ่งเจ้าตัวที่อยู่ในทีมฟูแล่มชุด U23 ของสโมสร ล่าสุดถูกส่งลงเป็นตัวจริงในนัดที่ฟูแล่มชุด U23 บุกไปชนะคริสตัลพาเลซ 3-2 ในศึกพรีเมียร์ลีก 2 เมื่อวันที่ 18 มกราคมและนัดถัดมาพ่ายกับเรดดิ้ง 0-3 ในวันที่ 22 มกราคม โดยนัดแรกแข้งทีมชาติไทยวัย 20 ปีได้โอกาสลงสนาม 45 นาที ขณะที่นัดที่ 2 เจ้าตัวได้โอกาสลงสนาม 90 นาทีเต็มซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีของดาวเตะรายนี้ สำหรับเบนจามิน เดวิสลงสนามในฤดูกาลนี้กับฟูลแลมไปแล้ว 8 นัดแบ่งเป็นพรีเมียร์ลีก 2 ลงสนาม 6 นัดและ EFL Trophy 2 นัดทำไปได้ 1 แอสซิสต์ นายพาทิตย์ สุภพงศ์เลขาธิการสมาคมฟุตบอลไทยชี้แจงประเด็นฟีฟ่าคุ้มครองให้ดังวันลำในด่านทีมชาติเวียดนามให้ย้ายไปร่วมทัพเซเรโซโอซาก้าได้ จากกรณีที่กิเลนผยอง SCG เมืองทองได้ออกมาแถลงการถึงความคาใจ กรณีที่ฟีฟ่าเปิดไฟเขียวให้ดังวันลำได้ ITC ชั่วคราวร่วมทีมเซเรโซโอซาก้าทีมดังแห่งเจลีกญี่ปุ่นล่าสุดนายพาทิตย์ สุภพงศ์เลขาธิการสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้แจ้งผ่านผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวไว้ว่า 1. สโมสรกับสมาคมที่ต้องการตัวนักฟุตบอลนั้นจะต้องลงทะเบียนผ่านระบบ TMS ในคอมพิวเตอร์โดยการกดปุ่มเพื่อขอให้สโมสรเดิมและสมาคมฟุตบอลประเทศนั้นๆกดยืนยันซึ่งก็คือเมืองทองกับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย จากนั้นเมืองทองกับสมาคมจะมีปุ่มกดยืนยันหรือปฏิเสธซึ่งหากกดยืนยันก็ย้ายทีมสมบูรณ์ แต่เมืองทองกับสมาคมกดปฏิเสธพร้อมแนบเอกสารสัญญาที่มีให้กับดังวันลำเพื่อแจ้งให้รู้ว่ายังมีสัญญากันอยู่ เมื่อกดปฏิเสธแล้วย้อนกลับไปที่ต้นทางคือเซเรโซโอซาก้ากับสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นจะมีปุ่มการปฏิเสธในระบบ TMS แต่จะมีปุ่มปุ่มหนึ่งผุดขึ้นมานั่นก็คือปุ่มที่ให้คนกลางเข้ามาตัดสินซึ่งก็คือฟีฟ่านั่นเอง ซึ่งปุ่มนี้เมืองทองจะไม่เห็นและไม่มีปุ่มใดๆให้โต้แย้ง เมื่อกดปุ่มเรียกฟีฟ่ามาเคลียร์แล้วฟีฟ่าก็จะดูเอกสารต่างๆซึ่งกรณีของดังวันลำคาดว่าเอเย่นน่าจะนำเอกสารการยกเลิกสัญญาไปให้ฟีฟ่าด้วย นั่นจึงทำให้ฟีฟ่าออกกฎคุ้มครองชั่วคราวให้ดังวันลำย้ายทีมได้ ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมฟีฟ่าถึงออกกฎนี้เพราะฟีฟ่าจะคำนึงถึงผลประโยชน์ของนักฟุตบอลเป็นอันดับแรกว่าง่ายๆคือไม่ว่าจะทะเลาะอะไรกันแต่นักฟุตบอลจะต้องไม่ถูกจองจำจะต้องมีทีมเล่นดังนั้นนักฟุตบอลจะมาเคว้งเพราะมีการทะเลาะกันไม่ได้ แต่ใช่ว่าเรื่องจะจบง่ายๆเพราะแม้ว่าทางฟีฟ่าจะออกกฎคุ้มครองชั่วคราวให้ย้ายทีมได้แต่กรณีนี้เมืองทองมีเวลา10 วันในการยื่นคำร้องให้ฟีฟ่าพิจารณาอย่างละเอียด หากพบว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมีความผิดก็ต้องชดใช้โดยการถูกลงโทษปรับเงินหรือแบนก็ว่ากันไป เคสนี้เหมือนกับซูมาเร่ย้ายจากปาหังมาโปลิศเทโร ซึ่งทางเทโรกดปุ่มขอให้ปาหัง และสมาคมฟุตบอลมาเลเซียกดยืนยัน แต่ทางนู้นกดปฏิเสธทำให้เทโรกับสมาคมฟุตบอลไทยกดปุ่มเพื่อให้ฟีฟ่ามาพิจารณา ซึ่งฟีฟ่าก็คุ้มครองนักเตะเลยทำให้ซูมาเร่ย้ายมาเทโรได้ ส่วนใครผิดใครถูกก็เป็นเรื่องของซูมาเร่กับปาหังจะต้องไปสู้กันเอง